มื้อนี้หมานแน่ มื้อนี้หมาน
มันอยู่ใกล้โคกมันแล้ว
เห็ดปวก เห็ดปวก ของฝั่งไทยพี่น้อง บ่จืดบ่จางเลยเนี่ย ของแท้ๆ หอม เห็ดโป่งกับบาน เอาไปย่าง ป่น แซ่บพี่น้อง หอม ของแท้ ของแท้ ของไทยเฮานี่บ่จืดบ่จาง บ่ได้ข้ามน้ำมาพี่น้อง 100% เลย ของแท้เลย คุณแม่ละมัน ขยันหากิน ขยันหากิน อึดแต่บ่อยาก อึดแต่บ่อยาก เอา ของฝากจากฝั่งไทยนะครับ เห็ดไข่ เห็ดกอ เห็ดข่า เห็ดปวก เห็ดละโงก มีซุแนว เอา กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆ ช่องใหม่ ฝากช่องใหม่ด้วย ภูดิศชาแนล กดติดตามให้แหน่เด้อ กดติดตามมาแหน่ เบิ่งลองเฮ็ดนำเพิ่น เอา ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ